ห้าเนี่ยอยากให้ล้นห้องนะครับเพราะฉะนั้น ใครเพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกครับยกมือเลยครับ หลายท่านเห็นไหมครับนะครับขอบคุณมากครับท่านก็ฝากนะครับเที่ยวหน้าท่านมาท่านอย่ามาคนเดียว เอาคนที่รู้จักมาด้วยนะครับหามาสักสองคนสามคนสิบคนยี่สิบคนก็ได้มากันเยอะๆครับมากันเยอะๆเพื่อทำไมไหมครับมาสร้างชาติสร้างบ้านสร้างเมืองกันใหม่ นะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับ สังคมไทยเนี่ยตั้งแต่เจ็ดห้ามาเนี่ย การที่คณะราษฎรไปปล้นพระราชอำนาจมาแล้วพระองค์ก็บอกว่าอำนาจของข้าพเจ้าที่มี นะฮะขอยินดีสละให้กับปวงชนชาวไทยเพราะฉะนั้นอำนาจอธิปไตยอยู่ที่ท่านทุกคน ไม่ได้อยู่ที่คนใดคนหนึ่งอยู่ที่ทุกคนแต่ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เราใช้อำนาจไม่เป็น เราจึงถูกนักการเมืองปล้นอำนาจเราไป แล้วมาหลอกเราเรื่องประชาธิปไตยไปหย่อนบัตรไม่ใช่ครับท่านไม่ได้หย่อนบัตรเลือกตั้งนะครับท่านเอาอำนาจใส่กระป๋องให้ไปหมด นะครับแล้ววันนี้เนี่ยนะครับเรื่องที่เราพูดเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยพูดภาษาง่ายๆคือการโกง มันโกงบ้านโกงเมืองกันไปหมดจริงไหมครับ วันนี้มันกำลังปล้นอะไรครับมันกำลังปล้นกำลังโกงแล้วมันกำลังข่มขืนประเทศไทย นักการเมืองกำลังข่มขืนประเทศไทยนะครับนางสาวสยามถูกข่มขืนถูกข่มขืนมาสิบสาม สิบสี่วันแล้วข่มขืนแม่งทุกวัน นะฮะแล้วผมถามว่าพวกเราจะทนได้ไหมอาจารย์วุฒิบอกไม่ได้แต่เราจะทำยังไงครับเราต้องรวมพล เรารวมพลตรงนี้นะครับแล้วมาให้ความรู้กันผมจะขออนุญาตพูดนิดหนึ่ง ประเทศไทยเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเป็นหลักของบ้านของเมืองหลักๆมีอยู่ในหมวดหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับแล้วมีอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดหมวดเนี่ยนะเจ็ดข้อเจ็ดมาตรานะครับหลักๆมาตราที่สำคัญนะครับสามมาตรา มาตราหนึ่งประเทศไทยเป็นผืนแผ่นดินเดียวแบ่งแยกไม่ได้มาตราสองทรงมีพระกษัตริย์เป็นประมุขปกครองระบบประชาธิปไตย มาตราสามประเทศไทยปกครอง โดยอำนาจอธิปไตยใช่ไหมครับมีคณะบริหารนิติบัญญัติและตุลาการแค่นี้ใช่ไหมครับสามอำนาจใช่ไหมครับวันนี้ท่านทราบไหมครับ อำนาจอธิปไตยของเราเนี่ยถูกยึดไปแล้วสองอำนาจ เห็นด้วยไหมครับสองอำนาจอำนาจอะไรครับอำนาจบริหาร เห็นไหมครับอำนาจบริหาร ไอ้เหลี่ยมมันบอกคนทั้งโลกว่ามันเป็นนายกที่นี่ ตัวจริงเพราะมันเป็นใช้ mobile cabinet ถูกไหมครับคนของเขาหมดเลย ใช่ไหมฮะแล้วนิติบัญญัติ เลือกตั้งสสสวออกมาเป็นไงครับท่านดูเสียงในสภามันสามร้อยเก้าสิบเก้าเรามีอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองอำนาจอยู่ที่มันแล้ววันนี้เหลืออำนาจเดียวคือตุลาการ อำนาจศาลซึ่งศาลก็มีหลักๆอยู่ สามสี่สองสามศาลสามสี่ศาลเนี่ยนะครับตั้งแต่ศาลปกครองใช่ไหมครับศาลฎีกาศาลยุติธรรม นะฮะแล้วผมถามว่าแล้ววันนี้เนี่ยเกือบจะหมดแล้วประเทศไทย ถ้าหากพวกเรายังนิ่งเฉยเพราะฉะนั้นผมถึงต้องบอกว่าขอกราบคารวะทุกท่านที่มาตรงนี้นะครับด้วยจิตวิญญาณจริงๆว่าท่านคือผู้เสียสละที่แท้จริงปรบมือให้ตัวท่านเองนะครับ แล้วท่านทุกคนก็ต้องมาช่วยกันบอกต่อๆกันไปว่าถึงเวลารวมพลครั้งใหญ่เรามารู้ข้อมูลว่าเราจะเอาประเทศไทยของเราคืนมาอย่างไร เอาอำนาจอธิปไตยของกูคืนมา ถูกไหมฮะเพราะมันกำลังปล้นนะครับแล้ว ผมไปดูฤกษ์ยามมาให้แล้วนะครับ บ้านเมืองวันนี้เนี่ยดวงมันเป็นอย่างนี้เป็นไปตามดวงตามฤกษ์ตามยามทำอะไรไม่ได้ทั้งหมดเลยเราสามารถจะเอาประเทศอธิปไตยคืนมาได้ต้องหลังวันที่ยี่สิบหกพฤษภาฤกษ์งามยามดีตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปเพราะฉะนั้น วันที่ยี่สิบหกเนี่ยเขามีชุมนุมกันไปร่วมด้วยเลยนะครับ แล้วที่สำคัญฝ่ายนิดนึงนะครับเราต้องเอา ปัญหาความขัดแย้ง ระหว่างสีระหว่างกลุ่มออกให้หมด เรามองอย่างเดียวศัตรูเป้าหมายเราคนคนเดียวกันคือใครครับไอ้เหลี่ยม แค่นั้นเองครับแล้วมันไม่ใช่คนเดียวนะครับทั้งครอบครัวทั้งครอบครัว นะฮะและสมุนมันถูกไหมครับเพราะอำนาจมันยึดเราไปหมดแล้วถามว่าถ้าเราเนี่ยยังปล่อยของเราอย่างนี้ถูกไหมฮะผมก็ไปนั่งดูปลายหีทีวีทุกวันฟังมันพูดทุกวันทุกคืนมึงพูดทำไมพูดทำไมจริงๆแล้วไอ้ฝ่ายค้านมันควรจะลาออกมาอยู่กับเรานะ เห็นด้วยไหม บอกมันลาออกมาอยู่กับเราได้แล้วนะครับ แต่ยังมีนะครับวันที่สิบแปดวันสำคัญนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นประธานภาคีเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของชาติเลขาผมครับนี่คุณมงคลกิตนะที่ปรึกษาพิเศษไปทำไมไหมครับไปยื่น แจ้งกับกกตว่าไอ้ตู่มันไม่ใช่สมาชิกพรรค แล้วไปรับไปรับรองมันเข้ามาได้ยังไง มันก็เป็นบัญชีรายชื่อแล้ววันนี้ประกาศมันเป็นสส วันที่สิบแปดนะครับศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินครับว่ามันพ้นหรือไม่พ้นผมบอกได้เลยนะครับมันหลุดแน่นอน จากสสเพราะมันไม่ใช่สมาชิกพรรคครับ อันนี้ยืนยันได้นะครับแล้วท่านนั้นไม่พอครับมันถึงได้เตรียมการกันไว้ในการตั้งไอ้ตู่คนเผาบ้านเผาเมืองเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไงครับ ไหวไหมครับ ยอมเหรอครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเรียกพวกเรามาเยอะๆนะครับเรามารวมกันช่วยกันนะครับ หลักนะครับเราต้องมีหลักคิดอันหนึ่งเราต้องนะครับ แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างแล้วเรารวมพลังต้องใช้ปัญญาวันนี้ผมถือว่าที่นี่นี่คือคลังสมองดร.วุฒิพงศ์ผู้ปราบทรราชมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เขียนหนังสือเรื่องคู่มือทรราชใช่ไหมครับ วันนี้ท่านเขียนหนังสือเรื่องสงครามนกกระสาพวกเราทุกคนเป็นกบนะครับเราต้องรวมตัวกบเพื่อสู้นกกระสาถ้าเรารวมกันมาเยอะๆเราก็แดกนกกระสาซะเลย นะครับเอาอำนาจที่อยากเราคืนมาครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบขอบพระคุณพี่อู๊ดมากนะครับสำหรับไอเดียเรื่องนกกระสาปิ้งนะฮะ <laughs> เอ่อเดี๋ยว เอ่อขอทางคุณหมอมโนหน่อยแล้วกันนะครับ ช่วยช่วยแนะนำตัวก่อนด้วยนะครับ
ครับผมนายแพทย์ดรมโนนะครับเป็นอาจารย์ ที่วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ เอ่อผมก็มีข้อสังเกตนะครับว่าที่ ที่ได้ฟังมาเนี่ย อันแรกก็เลยก็มีความรู้สึกว่าเออประเทศไทยเราเนี่ยน่าจะภูมิใจ ว่าเรามีทรัพยากร มากมายนะครับอันนี้ก็ทำให้เกิดความภาคภูมิใจว่าเออเราเป็นคนที่โชคดี แต่ว่าข้อที่ ที่น่าตกใจคือว่ามันเป็นทุกขลาภ มันทำให้ เราเนี่ยกลายเป็นเป็นเหยื่อของ ผู้ที่เอารัดเอาเปรียบและคงจะเป็นกระบวนการที่ใหญ่นะครับ ผมสังเกตดูว่าน้ำมันที่ ถูกนำออกจากประเทศเนี่ยนะครับไปสู่สหรัฐอเมริกา นะครับไม่ได้ไปประเทศอื่นไม่ได้ไป อี ยู ไม่ได้ไปประเทศอื่นเลย แต่ไปสหรัฐอเมริกานะครับเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้น อันนั้นเป็นเป็นคำถามแรก ที่ผมอยากจะตั้งไว้ทำไม นะครับ ต่อมายังมีคำถามอีกว่า เอ๊ะเราต้องการจะเรียกร้องเอาความเป็นธรรมมาให้แผ่นดินเนี่ย เรากำลังสู้กับใคร นะครับ แล้ว เป็นบุคคลเพียงคนเดียวเท่านั้นน่ะเหรอที่รับผิดชอบทั้งหมด หรือว่าเป็น เป็นกองทุนขนาดใหญ่มหึมา ข้ามชาติ นะครับ แล้วกองทุน ยิ่งใหญ่มหึมานั้นน่ะ ได้เข้ามาครอบงำประเทศของเราในระดับต่างๆนะครับ ในหลายส่วนงานทั้งระบบราชการระบบการเมืองการปกครอง ในหลายสถาบัน อาจจะครอบครองไป ตั้งแต่ที่เราก่อนที่เราจะรู้ตัวอีกนานนะครับ ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ย การต่อสู้นั้น นะครับ การต่อสู้นั้นที่จะได้มาซึ่งชัยชนะเอาสมบัติคืนแผ่นดิน ทิ้งไว้ให้ลูกหลานเนี่ย ประการแรกเลยคือเราต้องการความสามัคคีครับ ความสามัคคีของคนในชาติความเป็นปึกแผ่น แล้วความสามัคคีนั้นจะต้องมี รากฐานอันเดียวกันคือมองเห็นประโยชน์ แล้วเข้าไปแก้ไขปัญหาเราต้องการ ปัจจัยที่สองคือผู้นำที่เก่งและฉลาด มีความสามารถนะครับ ที่จะเข้าสู่เวทีโลกแล้วเข้าไปสู่ การต่อรองกับกองทุนอมะหือมาอันนี้ นะครับผมไม่ได้มองแค่ดูไบนะฮะ ไม่ได้มองแค่ดูอาบูดาบีผมคิดว่าหลังฉากนั้นเนี่ย เป็นกองทุนมหึมาซึ่งมีอิทธิพลมาก แล้วน่ากลัว นะครับสามารถจะหยุดยั้งกระบวนการข่าวต่างๆซึ่งจะปรากฏในสื่อมวลชนของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการ ผู้นำที่มีภาวะที่ฉลาด เข้มแข็ง แล้วก็ ต้องได้รับการสนับสนุนจากประชาชน ที่ มีความสามัคคีในชาติอย่างมาก มิฉะนั้นเราจะไม่ชนะ นะครับ ทำยังไงเราจะได้มานะครับ ถ้ามองย้อนกลับไป เป็นไม่ได้ไหมครับว่าไอ้เรื่องการแบ่งสีแบ่งขั้วเนี่ย มันเกิดจากกองทุนข้ามชาติ เหล่านี้ ที่มาต้องการแสวงหาผลประโยชน์ของเราแล้ว จงใจ ทำให้การเมืองของเรานั้น ง่อยเปลี้ยเสียขา ให้เรากลายเป็น ผู้ที่อ่อนแอ มันจะได้มีโอกาสเข้ามา อย่างมาก ถ้าอย่างนั้นเราจะทำอย่างไร นะครับ ความอ่อนแอของการเมืองเนี่ยเป็นหาสาเหตุสำคัญที่ทำให้กระบวนการตรวจสอบ ทางประชาธิปไตยนั้นเป็นไปไม่ได้ ครับเราต้องการ คนกล้านะครับ อย่าง หม่อมหลวงกรนะครับอย่าง พี่วุฒิพงศ์นะครับ อย่างคุณ ปิยะนะครับ และอีกหลายๆคนนะครับที่จะเป็น วีรบุรุษวีรสตรีที่นำมานำพามาซึ่งชัยชนะ ครั้งนี้ แต่ชัยชนะนั้นนะครับจะตั้งอยู่บนหลักรากฐานของความสามัคคีของคนในชาติเพื่อให้ประชาธิปไตยของเรา เป็นประชาธิปไตยจริงๆมิฉะนั้นแล้วเราสู้ไม่ได้นะครับถ้าเราทำได้นะครับ ถ้าเราทำได้ ประเทศเราจะมีประชาธิปไตยมีการเมืองที่เข้มแข็งที่สุด อันหนึ่งในโลก นะครับนั่นหมายความว่า เราจะก้าวก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ การปล้นชาติ ที่ปล้นเงียบมานานเนี่ย จะชนะก็ด้วยความสามัคคี และความเป็นผู้นำที่เข้มแข็งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอมโนสำหรับความคิดเห็นที่น่าสนใจและ ผมว่าน่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ก่อนที่จะไปถึงท่านต่อไปผมขออนุญาตแทรกสักสักสองสามนาทีเพราะผมว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือ เอ่อ การต่อสู้ของเราเนี่ย เ, เรื่องทรัพยากรก่อน เรื่องทรัพยากรบอกว่าเราไม่จน แต่ก็อย่าเพิ่งดีใจนะครับ เพราะไอ้ประเทศที่มีทรัพยากรเยอะๆเนี่ย บางทีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็น พรที่ฟ้าประทานมา หรือมันเป็นคำสาป เพราะประเทศที่ทรัพยากรมหาศาลเนี่ย วันนี้ ผู้คนอยู่ในทุกขเวทนามหาศาล ยกตัวอย่างอิรัก เป็นต้น อัฟกานิสถานเป็นต้น ลิเบียเป็นต้นนะครับ อันนี้ ไม่ใช่ปัญหาของฟ้าดิน เป็นปัญหาที่มนุษย์ สร้างแก่มนุษย์เอง นะครับอันแรกที่ผมอยากอยากจะเรียน อันที่สองก็คือถ้าจะชัดๆขอพูดอีกครั้งเถอะเพราะพูดหลายครั้งแต่ว่าก็จะมีประเด็น ที่ ทำให้ต้องพูดอีกก็คือ วันนี้ ไม่ได้คิดว่าจะมาต่อสู้ไม่ได้จะมาเป็นวีรบุรุษหรืออะไรอย่างที่หมอมโนให้เกียรติเกินไป สำหรับผมมันไม่ได้มีประเด็นอะไรมากขนาดนั้นแหละ ประเด็นมันง่ายๆเท่านั้นแหละก็คือว่าอันนี้มันเป็นสมบัติ ของคนหกสิบกว่าล้านคน แล้วมันมีคนไม่กี่คน มันมาปล้นเอาไป อันนี้ไม่ใช่เรื่องการต่อสู้ไม่ใช่การปฏิวัติผมขอพูดแทนท่านอื่นเลยไม่ใช่เรื่องที่จะมาเป็นวีรบุรุษวีรบุรุษอะไรหรอกมันเป็นเรื่องที่ทนไม่ได้ที่ว่าอยู่ดีๆทรัพย์สมบัติของคนจำนวนมหาศาล มันไปอยู่ในกระเป๋าของนักการเมือง และก็นายทุนพรรค ไม่กี่ตระกูลเท่านั้น แล้วพวกนี้ไม่ว่ามันจะมั่งคั่งแค่ไหนมันก็คนไม่กี่สิบไม่กี่ร้อยคนแต่มันทำให้คนอีกหลายสิบล้านคนอยู่ในทุกขเวทนา อันนี้เนี่ย ที่สิ่งที่เราอยากจะทำง่ายที่สุดและตรงที่สุดก็คือมึงปล้นมาก็คืนเขาไป ก็แค่นั้น แล้วก็ไปให้พ้น มาจากไหนก็กลับไปสู่ที่นั้น ถ้ามาจากอบายภูมิ เราก็จะจัดส่งคืนสู่อบายภูมิ เลือกเอาแล้วกันอบายภูมิ จะเอาที่คุกบางขวาง หรือจะเอาที่ศาลาเจ็ด ก็เลือกเอา ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นไม่ใช่อะไรพิเศษ แล้ววันนี้ผมขออย่างขออีกสองอย่าง อันที่หนึ่ง อย่าไปคิดเมื่อกี้หม่อมหลวงก่อนก็ได้พูดแล้วไม่มีอัศวินม้าขาว ผมต่อสู้ในสิ่งนี้มานาน เมื่อไหร่มีอัศวินม้าขาวเราจะผิดหวังทุกที ผมบอกว่าโจทย์ในการต่อสู้กับอธรรม
ก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของของสกุลเงินนะฮะก็กล่าวว่าวันนี้ค่าของเงินบาทได้เปลี่ยนไปมาก เงินบาทเนี่ยเป็นเงินเงินเป็นสินค้าแล้วนะวันนี้ไม่ใช่เป็นตัวกลาง
เอ่อช่วยช่วยเข้าประเด็นเลยได้ไหมครับนะครับ
เข้าประเด็นก็คือว่าผู้กำกับและดูแลผู้ค้าเงินของโลกนะครับ นะครับเป็นกลไกสำคัญถ้าวงจรของน้ำมันก็ดีวงจรของพืชเศรษฐกิจก็ดีนะครับขึ้นอยู่กับตัวแปลงอีกตัวหนึ่งก็ไม่ค่อยได้กล่าวถึงมีท่านหมอเนี่ยได้กล่าวถึงเรื่องทุนทุนสามานหรือทุนโดยชอบธรรมนะฮะฉะนั้นผู้ค้าเงินเนี่ยครับท่านถ้ามีความชอบธรรมปฏิบัติภายใต้พระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วไซ นะครับกำกับดูแลธนาคารพาณิชย์ทั้งของรัฐและของเอกชนหรือธนาคารอื่นเช่นธนาคารอาคารสงเคราะห์ Government Saving Bank นะครับหรือธนาคารอะไรก็ตามอยู่ภายใต้กรอบและกฎหมายและมีการตรวจสอบได้และปฏิบัติอย่างนั้นจริงไม่ได้อ้างอิงของระหว่างประเทศเอาแค่ขวานทองเราเนี่ยสกุลบาทเท่านั้น นะครับค่ามันต่ำลงต่ำลงจนทำให้ค่าน้ำมันเนี่ยสูงขึ้นนะฮะอ้างว่าอิงตลาดต่างประเทศบ้างนะครับแต่จริงๆแล้วซ้ายผมก็เรียนรู้มาว่าหกสิบปีเนี่ยผมเอาเงินบาทไปฝากออมสินแล้วมันหายไปอย่างไรมันอันเคลมบ้างบัญชีไม่เคลื่อนไหวปรับแทนที่จะกลับมาสู่เยาวชนนี่ผมกราบเรียนเรื่องเงินก่อนนะครับเพราะปัญหาของชาติวันนี้ถ้าเรานึกว่าเงินเนี่ยเป็นอาวุธสงคราม ที่ร้ายแรงอันดับหนึ่งนะครับณปัจจุบันนี้ นะครับแต่นับต่อไปผมว่าอาจจะเป็นนิวเคลียร์ขึ้นมาแทนก็ได้สงครามเงินนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณครับท่าน
ตราบใดที่คนไทยยังอยู่ในสภาวะอย่างนี้นะครับ ธนาคารตกอยู่ในมือของต่างชาติเกือบหมด บริการตกอยู่ในมือของต่างชาติเกือบหมด แผ่นดินหนึ่งในสามของประเทศตกอยู่ในมือของต่างชาติแล้ว ถ้าเปิดเสรีอาเซียนเมื่อไหร่ คนไทยวิบัติเมื่อนั้นเมื่อยิ่งกว่ายิ่งกว่าตอนเปิดเสรีการเงินอีก
นกกระสาแดงบอกกบแดงบอกว่ากินรัฐธรรมนูญเถอะลูก รัฐธรรมนูญใหม่นั้นอร่อยจริงๆ อย่าไปสนใจเรื่องน้ำมันเลย บ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วใครทำชั่วต้องระวังชั่วนั้นจะถูกกรรมสนองเอาได้ครับ
เขากำลังจะตั้งเมกะโปรเจกต์ ที่ใช้เงินขนาดนี้ ซึ่งจะทำให้ประเทศล้มละลาย โครงการที่ต้องใช้เงิน สองจุดสองเจ็ด ล้านล้านบาทนี้เอามาจากไหน ก็นี่แหละเขาถึงไปในคลังหลวงไง หลวงตาบัวได้เล็งเห็นการข้อนี้มาตั้งนานแล้ว จึงลงมหายันปิดกั้นคลังหลวงไว้ โดยเอาทองคำน้ำดีเนี่ย เข้าไปผสมกับคลังหลวงไว้ เป็นมหายันป้องกันอยู่ ก็คอยดูกันว่ามหาโจรจะปล้นได้สำเร็จหรือไม่ ผมเชื่อว่าไม่สำเร็จ
Something inside this heart has died. You're in ruins.